ปัจจัยในขันธ์ห้าทั้งหลายเนี่ย เรามีมันอยู่แล้วเราจะใช้มันยังไง กับการที่เราเป็น ฆราวาสที่เราต้องทำมาหากิน เราจะใช้สิ่งที่เราต้องเกี่ยวข้อง ต้องแต่งเนื้อแต่งตัว หรือสิ่งที่เราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องในหน้าที่การงานต่างๆยังไง ให้เราเนี่ยมีวัฏฏะน้อยสุด หรือรู้ต้นเหตุแห่งทุกข์ให้มากที่สุดนั่นแหละ มากกว่าที่เราจะไปบอกว่าฉันอยากจะดับทุกข์ แต่โดยที่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์อะไร มีเหตุแห่งทุกข์เป็นอะไร ไม่เห็นจุดอ่อนของตนเอง ว่ามักจะหวั่นไหวแปรปรวนไปกับอะไรมากที่สุด บางคนเป็นเรื่องของความรัก ความหลง บางคนเป็นเรื่องของความน้อยเนื้อต่ำใจ บางคนก็มีปมอะไรมา หรือบางคนเป็นเรื่องเงินทอง หรือครอบครัวอะไรแบบนี้ หรือเวลาที่เหลืออยู่ อย่างวันนี้ก็มีผู้เฒ่า มีภาวะเหมือนเดิม ก็มีการต้องไปปลูกชี่กันอีก ใช่ไหม อยู่ๆก็หมด หมดเวลาก็กลางวัน อยู่ๆสวดมนต์ บางคนก็อยู่ดีๆ กำลังธาตุมันตกไง สวดมนต์ สวดมนต์ แล้วจิตตก พอจิตตกปุ๊บขาสั่น มือสั่น มือไม้สั่น ไม่มีแรง เดินไปไหนไม่ไหว ไม่มีแรงออกมากินข้าว เนี่ยเป็นธาตุที่มันเสื่อมที่มันตก เพราะฉะนั้นเรารู้แบบนี้แล้วว่าโอ้ คนเฒ่าคนแก่ บางคนเราเห็นเขาอยู่คนเดียวได้เนี่ยเขาเข้มแข็งนะ ที่เห็นเขาอยู่ตรงนั้นนะ แต่เขาก็มีทุกข์นะ เขาติดบ้านนะ เขากลัวบ้านถูกขโมยตลอดเวลา เราก็ไม่รู้ไง เราไปเห็นแต่ว่าเออดูเขาอยู่ได้ แต่เขาก็มีกิเลสที่เขาไม่รู้ว่าเขายึดติดอะไรอยู่ จากบ้านมาชั่วโมงก็ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ต้องเป็นบ้านใหญ่โต แต่อารมณ์แห่งความยึดเท่ากันกับคนที่มีบ้านใหญ่โต นึกออกไหม บางคนมีบ้านใหญ่โตอาจจะไม่ได้ยึดบ้านใหญ่โตไปยึดคู่รัก หรือไปยึดลูกหลานมากอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอารมณ์แห่งความยึดมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุว่าต้องเป็นของสวยของหรู มันขึ้นอยู่กับความรู้สึก ที่มันยึดที่มันอยากครอบครองตรงนี้จนเป็นปัจจัย จนขาดไม่ได้ เนี่ยเราเห็นสภาพแบบเนี้ย ในการปฏิบัติ เออ อันนี้เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์นะ การที่เราไม่กำหนดสติให้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ มีความรู้ตัว มีความรู้สึกตัว เราเห็นว่าอันนี้เราเอื้อเฟื้อได้ เราก็สละอัตตาของตัวเองในการช่วยเหลือเกื้อกูล เราสละท่าทางกริยาบางอย่าง เป็นไปเพื่อให้เขาเนี่ย เป็นที่สุขสบายก็พอแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไร เราทำตรงนี้สิ่งสมควรทำแล้ว เป็นไปเพื่อทาน เป็นไปเพื่อก่อให้เขาเรียกว่าเกิดการุณ เกิดสันติ เกิดอะไรแบบนี้ แต่เราก็ไม่ได้หวังอะไรต่อ ไปผูกพันในสิ่งที่เราทำ จบเลิกเรามาปฏิบัติ เพราะเราต้องการแจ้งในการดับทุกข์